Salmon Podcast มันสดอร่อย
In-Ear Pocketbook หลับตาฟังหนังสือ Podcast นี้มีการดัดแปลงเนื้อหาต้นฉบับบางส่วนโดยทีมงาน Salmon Podcast เพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังมากขึ้น
จากหนังสือ คุณคือผู้โชคดี Life is a Lottery เขียนและอ่านโดยภาณุมาศทองธนากุล บทที่ สิบแปด ชีวิตที่โชคดีต้องการสามอย่าง คนที่กำลังปวดฟัน จะคิดว่าคนที่ไม่ปวดฟันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ เมื่อก่อนเวลาได้ยินใครอวยพรว่าขอให้สุขกายสบายใจ จะรู้สึกว่าเป็นคำอวยพรที่ไม่สร้างสรรค์เอาซะเลย เหมือนพูดไปงั้นๆแหละ คิดไม่ออกละสิว่าจะพูดอะไร เลยใช้คำอวยพรเกลอๆแบบนี้ แต่ตอนนี้ตัวเองคิดผิดไปแล้ว และขอโทษที่เคยว่าคนพูดอวยพรแบบนี้ เพราะวันนี้รับรู้แล้วว่ามันเป็นคำอวยพรที่สุดยอดมากๆ สมมุติใครสักคนมาถามคำถามว่าตกลงแล้วความสุขคืออะไร ซึ่งถ้าจะเอาคำตอบแบบไม่ซับซ้อนอะไรมาก คำอวยพรที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่ ขอให้สุขกายสบายใจ นั่นแหละ คือความสุขที่แท้จริง ใครมีชีวิตที่สุขทั้งกาย สบายทั้งใจ เขาก็เป็นดั่งคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยทีเดียว หลวงตามหาบัวเคยสอนว่าชีวิตที่โชคดีต้องการสามอย่าง หนึ่ง รถดี สอง ทางดี สาม คนขับดี รถดีคือร่างกายดี เปรียบเหมือนเราได้โดยสารพาหนะที่สมรรถนะยอดเยี่ยม ทางดีคือสถานการณ์ชีวิตที่ราบรื่น มุ่งตรงไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องสำหรับชีวิต คนขับดีคือปัญญาที่จะนำพาเราสู่เป้าหมายที่ว่านั้น เวลามีสติก็พอจะขับเคลื่อนชีวิตไปตามที่ต้องการได้ แต่ยามไม่มีสติ ตัวเราก็จะเป็นเพียงผู้โดยสารที่ปล่อยให้จิตใต้สำนึกนำทาง หากคนขับมีความเป็นมืออาชีพ ก็วางใจได้หน่อย ว่าคนขับจะพาเราไปยังทางที่ปลอดภัยที่สุด คนที่เกิดมาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เส้นทางในชีวิตเป็นปกติสุข ซ้ำยังมีปัญญาคอยชี้นำไปในทิศทางที่ถูกต้อง มาเป็นคอมโบเซตแบบนี้ก็ต้องถือว่าถูกแจ็คพอตรางวัลใหญ่เลย แต่พวกเราส่วนใหญ่อาจไม่โชคดีอย่างนั้น มักขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ซึ่งแค่ขาดไปเพียงอย่างเดียว ชีวิตก็มีเรื่องหนักใจจะแย่แล้ว คนที่ได้อาศัยในพาหนะที่ดีพร้อม แต่หากต้องผ่านเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ต้องเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ ประสบปัญหาครอบครัว เขาก็ต้องผ่านทางนั้นไปอย่างทุลักทุเล ต่อให้รถดีขนาดไหน ผ่านทางแบบนั้นในระยะเวลานานๆ บางทีรถดีๆก็เสื่อมลงได้อย่างรวดเร็ว แต่หากร่างกายพอจะต้านทานไหว และได้คนขับที่ดี ก็อาจจะช่วยให้ผ่านช่วงเวลาแห่งความวิบากนั้นไป ก่อนจะกลับสู่ลู่ทางที่สงบสุขได้ ส่วนอีกกรณีที่หากได้รถไม่ดี แม้จะแล่นผ่านเส้นทางชีวิตที่ราบเรียบ แต่ก็ยังผ่านไปอย่างทุลักทุเล เรื่องที่คนอื่นๆทำได้อย่างง่ายดาย ร่างกายของเขากลับเป็นอุปสรรคให้ทำสิ่งนั้นได้ยากลำบาก และแม้จะได้รถที่ดี อยู่บนทางที่ทุกอย่างปูไว้อย่างเรียบร้อย แต่หากคนขับไม่ดีซะแล้ว สิ่งดีสองประการแรกก็แทบจะไม่มีความหมาย เพราะอาจถูกคนขับพาเข้ารกเข้าพงไปสู่เส้นทางแห่งความฉิบหายได้ รถ ทาง และคนขับในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีอย่างไหนที่ดีมากๆบ้างไหม ดีแค่เพียงหนึ่งอย่าง ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว สำหรับตัวเอง โชคไม่ดีนัก ที่มีข้อบกพร่องทั้งสามอย่าง แต่ไม่ยักจะยอมจำนนง่ายๆ มีคนจำนวนมากที่ก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมด้วยปัจจัยเหล่านี้ แต่เขาก็ยังพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นผู้ที่มีความโชคดีในชีวิตได้ คนธรรมดาอย่างเราๆก็เรียนรู้และพัฒนาสิ่งเหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน หนึ่ง ทำให้รถดี ตอนวัยรุ่น เวลามองตัวเองในกระจก มักจะกลุ้มใจว่าทำไมสารรูปถึงดูไม่ได้ขนาดนี้ ขี้โรคก็ขี้โรค ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยหอบ โรคภูมิแพ้นี่เป็นไม่หายสักที น่ารำคาญมาก เจอฝุ่นนิดหน่อยก็จามน้ำมูกไหล มองเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ทำไมทุกคนโชคดีเรื่องร่างกายหมดเลย เมื่อเติบโตจนถึงวัยหนึ่ง ก็เข้าใจมากขึ้นว่า ไม่ถึงกับต้องเกิดมาแล้วทุกอย่าง perfect หรอก ถึงจะเรียกว่าถูกแจ็คพอต แค่ได้เกิดมาสัมผัสประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์อย่างที่เป็นอยู่ ก็ถือว่าถูกรางวัลใหญ่แล้ว ร่างกายนี้เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณ เพราะเกิดมาตัวเองมีเพียงร่างกายเดียวที่จะอยู่ด้วยกันไปจนลมหายใจสุดท้าย ดังนั้น จงรักในสิ่งที่ได้รับมาอย่างเต็มที่ ทุกวันนี้แต่ละบริษัทต่างแข่งขันกันทำกำไร ชีวิตคนทำงานก็เหมือนอยู่บนลู่วิ่ง ต้องเผชิญความเคร่งเครียดและความกดดัน จะกินจะอยู่ก็รีบเร่ง พฤติกรรมหลายๆอย่างนำโรคภัยมาสู่ตัวด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคที่สร้างขึ้นเองจากวิถีชีวิตอันบีบคั้นของคนเมือง อย่างโรคเบาหวาน มะเร็ง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ อะไรทำนองนี้ การรักสุขภาพตัวเองจึงเป็นการแสดงความรักต่อครอบครัวอีกทางหนึ่ง ถ้ากินอยู่อย่างไม่ใส่ใจ ใช้ร่างกายหักโหมเกินไป เจ็บป่วยขึ้นมา ก็มีแต่คนในครอบครัวที่ต้องลำบากดูแล เงินทองที่ทุ่มเททำงานหนักหามาทั้งชีวิต อาจสูญไปหมดกับค่ารักษาโรคร้ายเหล่านั้น ฉะนั้นตัวเราจึงไม่ได้มีเพียงหน้าที่แค่รับผิดชอบในการทำงาน แต่ยังมีความรับผิดชอบต่อตัวเองที่จะไม่ปล่อยให้ทำงานหนักจนป่วย และจากไปก่อนวัยอันควร เราควรจะรักตัวเองเพื่อจะได้มีแรงมากพอไปดูแลคนที่รักได้นานๆ ร่างกายนี้มีกฎการใช้ของมัน คือได้มาแค่ร่างเดียว ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนได้ง่ายๆ เหมือนเข้าเซเว่นไปซื้อถ่านไฟฉาย ซึ่งไม่ว่าจะใช้ดียังไง มันจะเสื่อมลง และจะยิ่งเสื่อมในอัตราเร่ง ถ้าใช้งานมันไม่ถูกต้อง แม้ไม่มีคู่มือการใช้ แต่พอจะมีการสอนกันอยู่ว่า วิถีชีวิตแบบไหนที่ร่างกายชอบ และร่างกายยังรู้อีกว่าเรานั้นรักเขา ถ้าใช้งานเป็น และรู้ว่าอะไรดีกับเขา ซึ่งถ้าทำได้แบบนี้ รับรองว่ามีร่างกายให้รับใช้กันไปจนแก่เฒ่าโดยไม่งอแงเลย แต่อย่างไรก็ตาม ตัวเองก็ไม่มีทางรู้ได้หรอกว่า ทางข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่หากตรวจสภาพรถให้ดีอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ผุพังไปตามยถากรรม ก็จะช่วยให้มีรถที่พร้อมรับกับสภาพถนนที่เลวร้ายได้ เวลาเห็นคนสูงอายุมีเงินเก็บเพียงพอ มีงานอดิเรกที่รัก สุขภาพยังแข็งแรง ไม่มีโรคภัยให้ต้องกลุ้ม รวมทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวและมิตรสหายก็เป็นไปด้วยดี สิ่งเหล่านี้หากดูเผินๆ เห็นแค่ผลลัพธ์ก็อาจจะรู้สึกว่าเขาโชคดีเหลือเกิน เหมือนได้รับรางวัลพิเศษจากสวรรค์เลย แต่ความโชคดีเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากการได้มาเพียงอย่างเดียว มันยังคงต้องเกิดจากการดูแลตัวเองอย่างยาวนานมากพอที่จะเหลือสิ่งมีค่าไว้ใช้สอยไปได้อีกนานๆด้วย โรคที่รักษายากๆล้วนเกิดจากพฤติกรรมไม่ดีที่สะสมมาวันแล้ววันเล่าทั้งนั้น และต้องยอมรับว่ายุคนี้ไม่ได้ขาดแคลนความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพ สิ่งที่ขาดแคลนคือการเอาจริง เพราะขนาดรู้แล้วก็ยังขี้เกียจจะทำตาม ยิ่งช่วงยังหนุ่มยังสาว ตะบี้ตะบันใช้ร่างกายไปด้วยความคิดที่ว่าเดี๋ยวก็ฟื้นฟูกลับมาได้ จะตามใจปากอย่างไรก็ไม่ค่อยมีผล ถ้ามีใครมาบอกในช่วงวัยรุ่นว่าควรดูแลร่างกายนะ ต้องรู้จักรักษาสมดุลในชีวิตด้วยการดูแลตามหลักสามอคือกินอาหารที่มีคุณค่าลดหวานมันเค็มลงหน่อย มันออกกำลังกายและดูแลอารมณ์ให้ดี อย่าเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ฟังแล้วก็คงเบ้ปากมองบนพร้อมนึกในใจ มาสอนสุขศึกษาอะไรตอนนี้เนี่ย เชยจริงๆ แต่พออายุกำลังจะไปสู่หลักสี่ อะไรๆในร่างกายเริ่มส่งสัญญาณของความเสื่อมถอย กินดึกหน่อย กรดไหลย้อน ทำงานโต้รุ่งนิดหน่อย ตื่นมาป่วย วัยอย่างตอนนี้ไม่กล้าซ่าแล้ว รู้ตัวเลยว่าถ้าฝ่าฝืนกฎต่างๆของร่างกาย ผลกรรมจะตามมาทันใจราวกับโทรศัพท์สั่งพิซซ่า เดี๋ยวนี้นั่งดูโทรทัศน์ตอนกลางวัน เห็นโฆษณาประกันสำหรับผู้สูงอายุ พวกประกันอุบัติเหตุหรือแม้แต่ประกันโรคร้าย ก็เหมือนเขากำลังพูดกับเรา ดูแล้วก็อิจฉาคนที่เจียดเวลาทำสิ่งดีๆกับร่างกายมาต่อเนื่อง เขาเหมือนกำลังจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพที่จะคุ้มครองตัวเองไปจนแก่ ราวกับคนที่คอยสะสมลอตเตอรี่สุขภาพไว้เพื่อรอการถูกรางวัล พวกเขารู้อย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกาย ต้องกินอะไร ต้องเลี่ยงอะไร ต้องพักผ่อน ต้องออกกำลังกายยังไง และพอรู้แล้วก็ทำตามนั้นอย่างมีวินัย พอได้ยินคำพูดว่าหมอที่ดีที่สุดก็ตัวเรานี่แหละ ก็รู้สึกเห็นด้วยมากๆ เพราะตัวเองไม่ได้ถูกลอตเตอรี่เรื่องสุขภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ร่างกายมีความชำรุด มีจุดบกพร่อง ไม่สมบูรณ์เหมือนคนปกติที่แข็งแรง แต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อร่างกายนั้นง่ายๆ ขนาดผู้คนที่ได้รับการตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายชนิดที่แม้แต่หมอยังลงความเห็นว่าอยู่ได้อีกไม่กี่เดือน แต่ด้วยใจที่เข้มแข็งของผู้ป่วย เขาได้ปรับเปลี่ยนวิธีกินอยู่ และปรับสภาพความรู้สึกนึกคิดขนาดใหญ่ สุดท้ายแม้แต่แพทย์ยังตะลึงว่าเขากลับหายดีได้ราวปาฏิหาริย์ เรื่องราวเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้ได้เสมอ เพราะคนอย่างเราๆที่ยังไม่ได้ตรวจพบโรคที่รักษาได้ยาก ถือว่าโชคดีกันมากๆ ที่ไม่ต้องรอจนถึงวันที่ร่างกายย่ำแย่แล้วค่อยมาเริ่มกอบกู้ ได้เวลาเอาจริงแล้ว ทำให้โลกเห็นว่าตัวเองเห็นคุณค่าในร่างกายอันมหัศจรรย์นี้แค่ไหน ด้วยการดูแลมันไปอย่างมีวินัย ทำตามคำแนะนำเรื่องสุขภาพที่เคยได้ยินกันมาเป็นร้อยๆครั้ง และจะค้นพบด้วยตัวเองว่า นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่ามากจริงๆ เมื่อสำรวจร่างกายณนาทีนี้ ก็ยังรู้สึกดีที่ยังเหลืออะไรอีกตั้งหลายอย่าง ที่ยังใช้การได้ รวมถึงดูแลสิ่งที่ยังเหลือนี้ให้ใช้การได้ดีไปให้นานที่สุด อีกทั้งโชคดีมากที่ได้อาศัยอยู่ในร่างกายที่ได้รับมา ทุกวันหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ หรือช่วงก่อนนอน เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายผ่อนคลาย เราจะมอบยาอายุวัฒนะให้กับตัวเองในช่วงเวลาอันมีค่านี้ ด้วยการขอบคุณร่างกาย โดยเริ่มจากการนอนแผ่สบายๆ จากนั้นก็ส่งความรู้สึกขอบคุณไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกายที่ทำงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำแล้วรู้สึกดีมาก ลองไปทำดูกันได้ บางทีทำไปไม่กี่นาทีก็หลับปุ๋ยไปเลย เราขอบคุณร่างกายแบบนี้ทุกวันมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เพราะอารมณ์ความรู้สึกภายในมีผลกับร่างกายจริงๆ แม้ทำแล้วจะไม่ได้ช่วยให้หน้าตาดีขึ้น แต่สัมผัสได้เลยว่าป่วยน้อยลง และอาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะไม่ได้มีเพียงแค่เราเท่านั้นที่อาศัยในร่างกายนี้ ยังมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆมากมายที่อาศัยอยู่ในร่างกายแบบเกื้อกูลและมีผลต่อกัน เมื่อโกรธตัวจะร้อน หายใจถี่ขึ้น เพราะเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดัน สมองจะปลดปล่อยสารความเครียดออกมา ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกาย ถ้าต้องเครียดบ่อยๆ ระบบนิเวศนี้จะค่อยๆกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรม เซลล์ต่างๆจะเป็นต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปให้ได้ จนบางครั้งหน้าตาก็อาจจะบูดเบี้ยว กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยต่อร่างกาย โรคที่อันตรายร้ายแรงชอบความเครียด เหมือนมันกินความไม่สบายใจเป็นอาหาร พิษภัยของมันจะงอกเงย ในยุคแห่งการแข่งขันนี้ ชีวิตเร่งรีบและกดดัน อารมณ์โกรธจะเกิดขึ้นได้ง่ายและไม่ดีต่อร่างกายเอามากๆ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ว่าอย่างไร พยายามอย่าโกรธอย่าเกลียดใคร ความโกรธเป็นเหมือนน้ำกรด พิษภัยของมันทำร้ายตัวเราในระยะยาวได้อย่างร้ายกาจ แถมใครคนนั้น คนที่เราเผลอส่งความเครียดแค้นชิงชังไปให้ เขาจะไม่ได้รับพิษภัยนั้นเลย เมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้น จะส่งผลให้เกิดความทุกข์ทางกาย พอทุกข์กายก็ไม่สบายใจอีก เป็นวังวนของความทุกข์ไม่จบสิ้น คนสุขภาพจิตดีจึงดูแก่ช้ากว่าคนที่ใช้ร่างกายหักโหมและเครียดอยู่ตลอดเวลา เพราะความรู้สึกดีเป็นคุณต่อร่างกาย คนที่รู้สึกดีได้สม่ำเสมอ เซลล์เล็กๆในตัวจะผ่อนคลาย ซึ่งนั่นทำให้ระบบนิเวศภายในตัวผุดผ่อง เหมือนแอ่งน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ สอง เลือกทางดี ในการเดินทางเราสามารถวางแผนล่วงหน้า และถ้าเลือกได้ ก็คงขอให้เลือกทางที่ไปสู่จุดหมายอย่างราบรื่น และพบกับทิวทัศน์งดงาม แต่กับทางในชีวิต ทุกอย่างที่เจออาจไม่ได้เป็นไปอย่างใจ และไม่รู้เลยว่าเส้นทางที่กำลังไปสู่จุดหมายนี้ ขับขับไปจะเจอหลุมเจอบ่อเข้าเมื่อไหร่ สิ่งที่พอทำได้ก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมรับมืออุปสรรคระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรถให้ดี หรืออยู่เอาใจช่วยคนขับให้ผ่านช่วงที่ทางไม่ดีนี้ไปให้ได้ ข้อดีอย่างหนึ่งของผู้ที่เจอทางไม่ดี คือ มันเป็นชีวิตที่เปิดโอกาสให้เติบโตมากที่สุด ได้รู้ถึงความสำคัญของความไม่ประมาทมากที่สุด หากคว้าโอกาสในการเรียนรู้จนผ่านเส้นทางวิบากนี้ไปได้ เขาจะรู้สึกขอบคุณบทเรียนทั้งหลายที่ผ่านเข้ามา หัวใจเขาจะแข็งแกร่ง ไม่ต้องคอยหวาดกลัวอีกต่อไปว่าทางข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร เพราะเขาจะวางใจได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่ฟ้ากลั่นแกล้ง แต่ทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นเหตุให้เขาได้รับบทเรียนใดบทเรียนหนึ่ง บนเส้นทางชีวิตมีหลายครั้งที่ต้องเจอกับทางแยกที่ชวนสับสนว่าจะไปทางไหนดี และทางชีวิตแบบนี้ไม่มี Google Maps ให้ดูซะด้วย การเรียนรู้จึงต้องเรียนรู้ผ่านผู้ที่เคยผ่านชีวิตมาก่อน เพราะจะเป็นแนวทางให้ตัดสินใจได้ว่าทางสายไหนเป็นทางอโคจรที่ควรเลี่ยง เพราะชีวิตไม่มีเวลามากพอที่จะไปลองเส้นทางผิดพลาดได้ทุกสาย บางคนชีวิตก็มาดีๆ แต่พอเจอทางแยกที่เย้ายวนชวนให้เข้าไป อาจเป็นเรื่องการพนัน ยาเสพติด การทำผิดกฎหมาย หรือการนอกใจ หากห้ามใจไว้ไม่ได้ ทางที่เข้าไปแล้วดูเพลิดเพลินในระยะแรกๆนี้ มันจะเป็นเส้นทางไปสู่หุบเหว แผนที่จากผู้ผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาก่อน จะช่วยให้พอมองเห็นคร่าวๆว่าเลี้ยวตรงแยกไหนจะเจอกับความเสี่ยงอะไร ต้องเตรียมอะไรบ้างถึงจะผ่านเส้นทางนั้นไปได้ แล้วเลือกเส้นทางนี้แล้วปลายทางจะไปที่ไหน ทางที่ดีบางครั้งก็ไม่เชิญชวนให้เข้าไป แถมยังอาจเผชิญความขรุขระทุลักทุเลไปสักระยะหนึ่ง แต่นั่นก็เพื่อพิสูจน์ผู้ผ่านทาง ผู้ใดผ่านความยากลำบากนั้นไปได้ เขาจะพบกับหนทางที่สวยสดงดงาม และพุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่ดีงามสำหรับชีวิต สาม พัฒนาคนขับ ที่คุยกันเรื่องรถดี ทางดี และคนขับดี ใจรู้สึกว่าในทั้งสามอย่างนี้ คนขับดีสำคัญที่สุด แม้เกิดมาร่างกายไม่พร้อม แถมทางในชีวิตก็ขรุขระ แต่ถ้าปัญญาชี้นำไปถูกทิศ ชีวิตก็ไปสู่หนทางสว่างได้ เมื่อแต่ละคนไปจนถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าใครยังเรียนไม่จบ ก็ต้องไปรับบทเรียนต่อไป แต่ในเมื่อรถคันเดิมหมดอายุแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนรถเป็นธรรมดา เพื่อไปบนเส้นทางใหม่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่สั่งสมมาแล้วว่า จะได้เปลี่ยนไปสู่รถแบบไหน บางทีเปลี่ยนแล้วคุณภาพดีขึ้น บางทีอาจจะได้รถที่แย่ลง แต่คนขับที่จะนั่งไปด้วยกัน ยังคงเป็นคนเดิม โดยเหตุผลที่คนเราเกิดมา อาจเพื่อมาพัฒนาคุณภาพคนขับรถของตนก็เป็นได้ ความรู้สึกภายในเป็นผลสะท้อนกลับแบบอัตโนมัติจากสิ่งต่างๆที่ได้สัมผัส บางคนโกรธง่าย บางคนเศร้าบ่อย บางคนขี้กลัว เหล่านี้คือนิสัยของคนขับเรา นิสัยของคนขับคล้ายกับการรับรถ โดยปุ่มรับรถที่ลิ้นจะตอบสนองต่อรถต่างๆเป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องสั่ง และจะไปห้ามไม่ให้รับรถก็ไม่ได้ ลิ้นในอารมณ์ความรู้สึกของเราก็มี มันจะแสดงรสทางอารมณ์ออกมาเมื่อเจอเหตุของมัน เช่นถูกยั่วยุ ความรู้สึกโกรธก็เกิด หรือเจอเรื่องชวนให้เศร้า ความเหงาหงอยก็มา เมื่อรสของอารมณ์เกิดขึ้น เหมือนมีผู้มาเยือนเดินเข้ามาในห้องรับแขก ซึ่งบางคนเข้ามาแล้วก็ชอบป่วน ทำลายข้าวของ พังบ้าน ทำความสกปรกให้เกิดขึ้นในใจ ไม่มีใครคนไหนชอบแขกแบบนี้ เจอแล้วอึดอัด อยากไล่ออกไปเร็วๆ แต่หลายครั้ง แขกพวกนี้ก็ทำตัวยียวน ยิ่งอยากไล่ ยิ่งอยู่ให้รำคาญนานขึ้น แถมชวนตัวเองให้โกรธ ให้เกลียด ให้อิจฉา และชวนทำสิ่งต่างๆ ตอบสนองความรู้สึกลบเหล่านั้น ตามใจแขกอย่างนี้บ่อยๆ เขาจะแข็งแรงขึ้น จะโวยวายมากขึ้นทุกทีที่มา และกลายเป็นตัวแสบที่ควบคุมชีวิตไปโดยปริยาย แต่ในฐานะเจ้าบ้าน เราสามารถจัดการแขกแบบนี้ได้ ไม่ใช่ด้วยการขับไล่ไสส่ง เพียงแค่เฝ้ามองดูเขาอย่างมีเมตตา เข้าใจว่าเขาก็เป็นของเขาแบบนี้ ให้ทุกการกระทำของเขาอยู่ในสายตา เท่านั้นเขาจะเลิกซ่า ถ้าครั้งหน้ามาป่วนอีก ก็จะทำเช่นนี้ทุกครั้ง มาแต่ละครั้ง เขาจะอ่อนกำลังลง และป่วนน้อยลงไปเรื่อยๆ ส่วนความรู้สึกที่เป็นคุณกับชีวิต ก็เหมือนแขกรับเชิญที่น่ารัก ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ก็น่าดูน่าชม เข้ามาบ้านแล้วทำอะไรดูสวยงาม สบายใจ แถมยังชวนจัดบ้านจัดช่องให้สวยงามด้วย เมื่อเห็นเขาเข้ามา ก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ อยู่ตลอดไปเลยได้ยิ่งดี แต่เขาอยู่ตลอดไปไม่ได้หรอก ทำได้แค่เพียงให้เขามาบ่อยๆก็เท่านั้น เวลาเขามาก็รู้สึกขอบคุณเขาอย่างซาบซึ้ง และก่อนเขาจะจากไปให้นึกเอาไว้ว่าแล้วเจอกันใหม่ เขาจะรับรู้ แล้วอยากมาเจอกันบ่อยๆ แขกดีๆคนนี้จะอยู่เป็นเพื่อนบนเส้นทางชีวิต ช่วยเป็นคนขับที่ดี เป็นที่พึ่งที่วางใจได้ว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบนเส้นทาง คนขับคนนี้จะพาไปสู่จุดหมายได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย หากในระหว่างวันพบปัญหาปั่นป่วนวุ่นวายจนทำให้ข้างในหวั่นไหว ลองเอามือวางที่หัวใจ แล้วบอกกับคนขับช้าๆว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย ถึงปัญหาไม่หายไปในทันที แต่ความทุกข์ใจจะเบาบางลง และมีแรงสู้ต่อไป อีกทั้งไม่ว่าเจออะไรในชีวิต ให้รู้สึกลึกๆว่าตัวเองเป็นคนโชคดี และสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ขอให้เชื่อว่าถ้าประคองจิตใจเอาไว้ได้ พลังงานที่ดีจะพาทุกอย่างเข้าที่เข้าทางในที่สุด
ติดตามรายการ In-Ear Pocketbook ได้ทุกวันอาทิตย์ ทุกช่องทางของ Salmon Podcast